เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Luckin Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูเทคนิควิธีการเล่นนี่ผมสำหรับในส่วนของการแทงทะลุช่องยังไงให้คู่แข่งจับทางยากนะครับผมแล้วก็ปรับตัวไม่ทันนั่นเองนะครับหรือว่าสวิตช์ตัวไม่ทันนะครับผมเพราะว่ากว่าที่คู่แข่งจะรู้สึกตัวเนี่ยเราแทงไปแล้วเรียบร้อยนี่ผมแล้วก็ได้โอกาสได้เปรียบคู่แข่งไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวแมตช์นี้ชิแนลจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าการเล่นแบบนี้เราควรที่จะดูจังหวะอะไรบ้างในการเล่นการแทงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยครับอ่าอันนี้สามารถเอาไปเพิ่มเสริมเติมแต่งได้ในทีมของตัวเองนะครับผมทำให้ตัวเองเนี่ยเล่นเก่งขึ้นนะครับผมอ่ามีทักษะในการอ่านเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ละกันนะครับผมมาที่จังหวะนี้ครับให้บอลออกมาฟิลิปลาม ลามให้มาที่แดนกลางเลยครับจังหวะนี้ลองส่องดูก่อนครับถ้ามีพื้นที่แบบนี้ stunning เลยครับทุกคนเพราะว่า จังหวะแบบนี้เนี่ยมันไม่มีตัวเข้าอยู่แล้วนะครับผมเราแตะบอลขึ้นหน้าให้มันตรงกรอบพอนะครับแต่ว่าจังหวะนี้มันไม่ตรงก็เสียดายเหมือนกันนะครับผมเพราะถ้ามันตรงกรอบเนี่ยมีโอกาสสวบเหมือนกันนะครับผมมาจังหวะนี้ครับอ่ะดูนะครับผมจังหวะนี้โรชิกี้ครับพักหนึ่งจังหวะครับให้เมสซี่แล้วเอโต้ว่างแล้วเห็นไหมนะครับแทงเลยครับ เรียบร้อยครับทุกคนยังไงก็หลุดครับถ้าแบบนี้คู่แข่งเนี่ยไม่ดูตัวไม่ดูอะไรแบบนี้เนี่ยเราแทงเลยนะครับผมยัดบอลขึ้นหน้าแล้วพอดูกองหน้าเราว่างครับเราแทงสวนไปเลยนะครับผมถ้ากองหน้าเรามี speed ความเร็วอะสามารถเข้าไปจบเข้าไปทำได้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้หนึ่งจังหวะแล้วนะนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ว่าคู่แข่งประกบตัวดีไม่ดีด้วยนะครับผมถ้าเขาประกบตัวไม่ค่อยดีหลวมๆอ่ะนะครับผมเปิดช่องให้เราเมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถแทงคู่แข่งได้เลยนะครับกว่าที่คู่แข่งจะเข้ามาประกบอ่ะไปแล้วเนี่ยผมบอกเลยอ่ะอย่างจังหวะนี้ล้ำหน้าไปนะครับผมของคู่แข่งมา ทำกันต่อเนื่องครับเหมือนเดิมทำชิ่งไปหนึ่ง สองนะครับผม แล้วจังหวะนี้ดูครับแทงออกมาจังหวะนี้ได้ยิงนะครับแต่ว่ามันยังไม่เข้าเลยครับ ก็ แทงตามจังหวะครับจังหวะนี้ อ่าจังหวะนี้คู่แข่งโยนออกมาครับ เหลือดูพื้นที่ตรงกลางครับไม่มีใครเลยครับตรงพื้นที่เอโต้ครับเราพักให้แดนกลางเลยครับแล้วแทงยาวเลยครับนี่เห็นไหมนะครับหลุดเลยนะครับผม เห็นไหมเพราะว่าถ้าคู่แข่งเขาไม่วางแผนหรือว่าไม่จัดองค์ประกอบในการยืนดีๆอ่ะนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกแทงเลือกตัดได้เลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้มัน จวนตัวไปนิดนึงครับจังหวะเอโต้เข้าไปยิงมันแบบ อ่าประตูก็ออกมาแล้วนะครับผมอ่ะ ก็พลาดเหมือนกันลูกนี้นะครับผมที่ไม่ได้ประตูนะทุกคนแต่ว่าให้เพื่อนๆมองดูเทคนิคการแทงแล้วกันนะครับผมคือมองภาพระยะรวมนะครับผมอ่ะมองภาพระยะไกลนั่นเองนะครับว่าจังหวะไหนเราควรที่จะแทงเลยไหมอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะแทงตาอ่าแทง จ่ายยัดจ่ายตัดหลังอะไรแบบนี้นะครับ มาหาจังหวะต่อไปครับ ไม่ยากการเล่นแบบนี้นะครับผมขอแค่เรามองเห็นว่าพื้นที่ตรงไหนพอที่จะแทงได้อะไรแบบนี้นะครับอ่าอย่างจังหวะนี้นะครับผมจ่ายยัดให้กับเมสซี่ไปเลยนะครับเมสซี่แตะหนึ่งจังหวะคืนให้เอโต้ครับ เอโต้ยังไงอ่ะพักหนึ่งจังหวะให้เมสซี่วิ่งนะครับผมอ่ะแล้วก็จ่ายแทงมาเห็นไหมนะครับจังหวะแทงมันก็จะมีเรื่อยๆในผมถ้าเรามองเห็นในผมเพราะว่าพอเราแตะบอลปุ๊บ ช่องมันก็จะเปิดนะครับเราอ่านจังหวะเป็นปุ๊บนะครับคู่แข่งก็จะ มีช่องให้เราได้ทำการแสดงนั่นเองนะครับผมอ่ามีช่องให้เราได้ล่อเป้านั่นแหละนะครับผมง่ายๆเลยหลักการสำคัญเลยก็คือมองดูคู่แข่งของเรานะครับผมว่าอยู่ในพื้นที่รับบอลได้ไหม อ่ามีตัวที่จะรับบอลไหมอะไรแบบนี้นะครับผม ดูจากจังหวะนี้ครับ ตัดให้มาที่โมดิตโมดิตพักหนึ่งจังหวะแทงมาที่เมสซี่เมสซี่เนี่ยไม่ไม่ต้องเป็นตัวเล่นนะครับผมคือเอาล่อเอาคันนาวาโรออกมาเนี่ยผมจากนั้นให้มาที่ตัวว่างครับก็คือเดอะบอยครับจากนั้นจับบอลหนึ่งจังหวะครับเข้าพื้นที่แล้วก็ปั่นเลยครับทุกคน ง่ายๆนะผมในส่วนของการเล่นแดนหน้านี่ผมเราต้องมองดูว่าตัวไหนโดนประกบบ้างนะครับถ้าอย่างจังหวะเมื่อสักครู่นะครับผมเมสซี่โดนประกบอยู่เดอะบอยว่างเราควรที่จะจ่ายให้เดอะบอยนะผมเพราะว่าเดอะบอยก็ยิงได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นว่าต้องให้เมสซี่จบตลอดนะครับอยู่ที่ว่าตัวไหนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่ายิงได้ในในระยะที่แบบมันยิงได้นะอ่ายิงมันถนัดเท้าขวามันยิงยิงค่อนข้างได้ดีเลยแหละนะครับผมอ่า มาดูจังหวะต่อไปครับนะแทงตัดมาจังหวะนี้เกือบไป แล้วอ้าวจิ้มได้เลยครับจิ้มได้ก็ให้เข้าไปครับลูกนี้ เขาถวายพานมาขนาดนี้เราก็ต้องตอบสนองหน่อยในของลูกนี้ก็ไม่ได้เป็นจากการแทงนะครับแต่ว่าก็ได้ประตูมาแบบเออก็ดีเหมือนกันครับลูกแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไรมากอ่ะจังหวะนี้แทงยัดให้เลยครับแต่ว่า อ่าลึกไปนิดนึงครับจังหวะนี้ก็พยายามเล่นให้มีทรงแล้วกันนะครับผม สำคัญเลยก็คือมองภาพให้ออกครับว่าจังหวะไหนควรทำชิ่งกันนะครับอ่าอย่างจังหวะนี้ให้โมดริชครับจิ้งขึ้นหน้าก่อนครับเพื่อให้เมสซี่เติมครับอ่าเราอย่าเพิ่งจ่ายนะต้องอ่านจังหวะด้วยว่าจังหวะไหนควรวิ่งตัดขึ้นมาก่อนนะครับผมจากนั้นพลิกแล้วเข้าพื้นที่เลยครับปั่นเรียบร้อยครับ เห็นไหมเราสร้างสกอร์ได้จากทุกทิศทุกทางนะครับได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการแตะการ แทงทะลุช่องอะไรต่างๆนะครับการอ่านเกมของเรานี่แหละนะครับผมว่าจังหวะไหนควรที่จะทำอะไรนะครับผมอ่ามันก็จะทำให้ทีมของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับโหดยิ่งขึ้นเก่งยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของเกมรุกเกมรับเราก็อย่าทิ้งนะครับผมเกมรับเราก็ต้องเล่นให้แน่นนะครับอ่าเล่นให้มีอ่าเขาเรียกว่าไงมีสปิริตในทีมนะครับผมอ่ามีการเล่นเกมรับที่ดีนะครับเกมรับเราก็อย่าปล่อยนะครับผมดักให้หมดนะครับผมอย่าให้คู่แข่งได้มีโอกาสเข้ามาเปิดเข้ามาส่องนะครับถ้าเราเล่นแบบนี้ได้ทุกนัดน่ะโอกาสที่เราจะแพ้มันก็มีน้อยนะครับผมอ่ะมันก็มีแพ้บ้างนะครับผมแต่ว่ามันก็เล็กน้อยนะครับผมส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปทางที่แบบจะชนะ ซะเยอะมากกว่านะครับผม อ่ะลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันครับจังหวะนี้ได้โขกแล้วครับ น่าเสียดายนะครับลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ แล้วก็คู่แข่งกดยอมไปเลยครับอ่ะ โดนไปขนาดนี้ใครไม่ปล่อยจอยบ้างล่ะ <laughs> นะครับผมอ่ะลองไปฝึกดูนะครับสำคัญเลยก็คือการอ่านจังหวะนะครับดูช่องว่างนะครับในการแทงเราพอที่จะแทงยัดแทงจ่ายได้ไหมนี่ผมลองฝึกดูนะครับผมอ่ะไม่มีใครเก่งในวันเดียวครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม